ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันที่การงานของชาวราศีกรกฎกันนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีกรกฎคือดาวอังคาร การที่ดาวอังคารของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของสิงห์ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับอังคารโคจรเป็นนิจอยู่ในเรือนของกรกฎทำให้ในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณอาจจะเจอภาวะปัญหานะครับเพราะว่าตำแหน่งที่ต่ำต้อยนะครับของดาวอังคารก่อนหน้านี้ได้ตำแหน่งที่ต่ำต้อยอย่างเป็นนิจนั่นเองครับฉะนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวอังคารยกเข้ามาแล้วอยู่ในเรือนของสิงห์ตั้งแต่ในช่วงของปลายเดือนที่ผ่านมาก็จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของทำให้นะครับชาวราศีกรกฎเองจะเริ่มมีเรื่องราวของการงานที่ลงตัวมากขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นมีรูปแบบของความสำเร็จที่เป็นชิ้นเป็นอันและทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่นคงเกี่ยวกับการงานมากขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะในจุดจังหวะที่เรียกว่าดาวอังคารของคุณโคจรร่วมเรือนกับดาวศุกร์ซึ่งถือว่าอังคารกับศุกร์เป็นดาวคู่มิตรกันเมื่อมาอยู่ร่วมกันก็จะเป็นจุดของการเกื้อกูลและก็สร้างสรรค์ความสำเร็จซึ่งกันและกันนะครับเป็นอย่างดีนั่นเองนอกจากนั้นนะครับดาวอังคารเองก็ยังถือว่าโคจรไปอยู่ในภพเรือนของราศีสิงห์ซึ่งถือว่าภพเรือนตรงนี้เป็นภพเรือนของกดุมภะหรือเรือนของการเงินอีกด้วยครับทำให้นะครับเรื่องราวของดาวอังคารเองยังอยู่ในเรือนการเงินทำให้ในเรื่องราวของการเงินจะประสบความสำเร็จตามมาจากการงานของคุณนั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวอังคารโคจรไปอยู่ในเรือนกดุมภะอย่างในเรือนตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่เรียกว่าทุกๆการลงทุนเกี่ยวกับการงานของคุณจะไม่สูญเสียเปล่าเพราะทุกๆการลงทุนจะสามารถสร้างสรรค์มาซึ่งรายได้หรือการเงินที่ดีและก็เพิ่มผลคุณทวีขึ้นมานั่นเอง นอกจากนั้นนะครับเมื่อย้อนกลับมาดูในภพเรือนของกัมมะหรือในเรือนการงานของชาวราศีกรกฎแล้วก็ปรากฏว่านะครับในเรือนของภพการงานยังมีดาวพฤหัสโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของกัมมะอีกก็เท่ากับว่านะครับพฤหัสซึ่งมาจากตำแหน่งของภพสุภะภพสุภะมาอยู่กับในเรือนของกัมมะสุภะแปลว่าเรื่องราวของความสำเร็จเรื่องราวของการเจริญเติบโตเท่ากับว่านะครับการงานของคุณจะมีเรื่องราวของการเติบโตขึ้นดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมนอกจากนั้นอิทธิพลของดาวพฤหัสเองก็ยังติดตำแหน่งของราชาโชคอีกด้วยราชาโชคคือเรื่องราวของการโชคดีทำให้การงานของคุณนะครับจะมีเรื่องราวของการได้รับการโชคลาภหรือเรื่องราวของการโชคดีเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่งผลทำให้นะครับในเรื่องการงานของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นับว่าเป็นการงานที่ลงตัวนับว่าเป็นการงานที่คุณจะสามารถคาดหวังความสำเร็จได้อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวถ้าเกิดใครนะครับคาดหวังเกี่ยวกับงานใหม่ก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดใครก่อนหน้านี้มีภาระอึดอัดกดดันเกี่ยวกับการงานการงานมีปัญหาคุณก็สามารถคลี่คลายและก็แก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ในเดือนกรกฎาคมนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่งผลทำให้นะครับสำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้ของชาวราศีกรกฎนั้นนับว่าเป็นเดือนที่ดีและก็ลงตัวมากๆเกี่ยวกับการงานของคุณนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีกรกฎก็คือดาวอาทิตย์การที่ดาวอาทิตย์ของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของมิถุนเท่ากับว่าอยู่ในภพเรือนของวินาศแต่ก็ยังดีครับยังมีดาวพุธนะครับยัง support อยู่เพราะว่าดาวคู่นี้ยังเป็นดาวคู่วิชาการอยู่ก็เท่ากับว่าการเงินของคุณยังสามารถหาทางรอดหาทางไปต่อได้ถึงแม้จะอยู่ที่ภพเสียอย่างวินาศอาจจะมีรายจ่ายเยอะอาจจะมีเรื่องราวของการเก็บเงินไม่อยู่ก็จริงแต่ดาวพุธเป็นดาวของสติปัญญายังอยู่ประคองกันอยู่ก็เท่ากับว่าทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นก็ยังคลี่คลายก็ยังหาทางออกให้ผ่านไปได้นั่นเองซึ่งภาวะอึดอัดทางด้านการเงินของชาวราศีกรกฎจะอยู่ถึงเพียงแค่วันที่ 17 กรกฎาคมเท่านั้นนะครับเพราะว่าหลังจากวันที่ 17 กรกฎาคมในเวลา 14:53 น.ดาวอาทิตย์ของคุณจะยกออกไปจากเรือนมิถุนเข้าไปสู่ในเรือนของกรกฎแล้วก็ติดตำแหน่งของสิ่งที่เรียกว่ามหาจักรนั่นเองมหาจักรนะครับคือเรื่องราวของการโชคดีก็คืออาจจะมีเรื่องราวของการที่เรียกว่าต่อสู้ฝ่าฟันหน่อยแต่ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เท่ากับว่าในช่วงเวลานี้คุณจะมีเรี่ยวแรงในการหาทรัพย์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวแต่มันก็อาจจะมีเรื่องอุปสรรคปัญหาให้คุณฝ่าฟันนิดนึงก่อนที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ตามหลักการของมหาจักรนั่นเองครับ ซึ่งนะครับอิทธิพลของการเงินที่มาทับตัวของคุณตรงนี้ก็จะสื่อทำให้ครับชาวราศีกรกฎเองมีไฟในการที่อยากจะขับเคลื่อนในการสร้างความสำเร็จในการที่อยากจะขับเคลื่อนในการหาเงินนะครับหรือการสร้างสรรค์โอกาสที่จะดีๆเกิดขึ้นในการเติบโตในชีวิตของคุณได้เพราะดาวอาทิตย์มาอยู่กับตัวเท่ากับว่าแสงสว่างส่องถึงแล้วถึงตัวของชาวกรกฎทำให้ชาวราศีกรกฎเห็นลู่ทางเห็นช่องทางเห็นโอกาสในการที่คุณจะสามารถหาลู่ทางในการสร้างสรรค์เงินหรือโอกาสที่ดีเกิดขึ้นในการที่จะทำให้ชีวิตของคุณเติบโตขึ้นนั่นเอง ยิ่งนะครับพอมาดูกันในภพเรือนของกดุมภะหรือเรือนการเงินของคุณก็ปรากฏว่าดาวต่างๆโคจรชุมนุมกันอยู่ถึง3ดวงด้วยกันไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์อังคารหรือดาวพระเกตนะครับก็จะส่งผลในเรื่องราวของการเงินของคุณที่ล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จได้ดีเพราะดาวทั้ง3ดวงนี้ค่อนข้างที่จะให้ผลด้านดีไปซะทุกดวงเช่นเดียวกันนั่นเองดาวศุกร์นะครับถือว่ามาจากภพเรือนของลาภะเรือนของโชคลาภดาวศุกร์อยู่ในเรือนการเงินเท่ากับว่าโชคลาภอยู่กับเงินจะยิ่งส่งผลนะครับในเรื่องราวของความโชคดีในเรื่องราวของการลงทุนหรือความเสี่ยงต่างๆจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีมากๆนั่นเองนอกจากนั้นดาวอังคารเองนะครับก็ยังถือว่ามาจากในเรือนของการงานและก็มาจากในภพเรือนของปุตตะหรือเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เมื่อมาอยู่ในการเงินนะครับก็ถือว่าคุณจะมีลู่ทางและก็ช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับการสร้างทรัพย์หรือการหาเงินให้กับตัวของชาวราศีกรกฎได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดาวพระเกตนะครับก็ถือว่าเป็นดาวแห่งวิญญาณธาตุนะครับภพเรือนของราศีสิงห์พระเกตนเขตลงผีแบบนี้เท่ากับว่าดาวเกตแข็งแรงมากถือว่าดาวเกตได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดกันเลยทีเดียวฉะนั้นการที่ดาวเกตมีตำแหน่งแข็งแรงแบบนี้ก็เท่ากับว่าจะเป็นแรงกระตุ้นที่ดีทำให้นะครับชาวราศีกรกฎเองก็ยังเป็นจุดของการที่ดาวเกตจะให้คุณในเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณแก่ชะตานั่นเองเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ถือว่านะครับชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้นับว่าในเรื่องการเงินของคุณมีโอกาสที่คุณจะเติบโตขึ้นมีเกณฑ์การได้โชคลาภที่ดีมากมีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับ support ช่วยเหลือจากสิ่งแวดล้อมจากสิ่งรอบข้างนะครับหรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันส่งผลทำให้ในเดือนกรกฎาคมนี้ของชาวราศีกรกฎจะเป็นเดือนที่ดีมากๆเกี่ยวกับการเงินนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับสำหรับความรักของชาวราศีกรกฎก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้อาจจะดูจืดๆจางๆชืดๆนิดนึงเกี่ยวกับความรักของคุณนะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวความรักยังโคจรไปอยู่ในเรือนของมรณะนั่นเองแต่ก็ยังครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวเสาร์ค่อนข้างที่จะทำให้จืดชืดแล้วยังเจอกับคู่ศัตรูอย่างดาวศุกร์เข้ามาเพ่งเล็งกับดาวเสาร์ด้วยเช่นเดียวกันส่งผลทำให้นะครับในเรื่องราวของการขัดแย้งกันมีความไม่เข้าใจกันได้บ้างนะครับเกี่ยวกับคู่ครองของคุณนะครับเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้นะครับคู่รักอาจจะมีเรื่องราวของการขัดแย้งพูดจาไม่ค่อยเข้าหูหรืออาจจะมีเรื่องราวของการที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับจากการสื่อสารเกิดขึ้นได้ด้วยระหว่างคนทั้งสองนั่นเองความรักก็อาจจะต้องนะครับเบาๆนิดนึงนะครับเกี่ยวกับความรู้สึกต่างๆที่มันอาจจะต้องสะกดกั้นเอาไว้เพราะความรักในเดือนนี้อาจจะเป็นจุดของการที่จะทำให้คุณหงุดหงิดใจได้นั่นเองยังไงก็ต้องสะกดอารมณ์นิดนึงครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นก็จะมีเกณฑ์การที่จะทำให้คุณทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นในเรื่องใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าดาวเสาร์ยังเพ่งเล็งกับดาวอังคารการแตกหักก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎในเรื่องเกี่ยวกับความรักนั่นเอง ยิ่งสำหรับคนโสดนะครับก็ถือว่าในเดือนนี้ยังไม่เหมาะสักเท่าไหร่ในการที่จะเริ่มต้นของความรักเพราะว่าถ้าเกิดใครคิดจะเริ่มรักในช่วงเวลานี้ก็อาจจะเป็นความรักที่คุณจะผิดหวังได้หรือเป็นความรักที่เต็มไปด้วยกับความอึดอัดไม่สบายใจเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นในเดือนนี้สำหรับคนที่โสดอยู่ก็ยังไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ที่คุณจะลงตัวเกิดขึ้นนั่นเอง นะครับก็ถือว่าไม่เป็นไรหรอกครับความรักอาจจะมีเรื่องราวให้คุณต้องแก้ปัญหาได้บ้างแต่ก็ไปโฟกัสในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานการเงินดีกว่าเพราะสองสิ่งนั้นค่อนข้างจะเป็นเรื่องราวที่ดีในการขับเคลื่อนชีวิตคุณที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างชัดเจนนั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองก็ถือว่าเป็นเดือนเกิดของชาวราศีกรกฎนะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของชาวราศีกรกฎนั้นนับว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับเกี่ยวกับการงานแล้วก็เกี่ยวกับการเงินโดยเฉพาะการเงินของคุณนะครับมีโอกาสที่ดีมากๆเกี่ยวกับโชคลาภมีโอกาสที่ดีมากๆเกี่ยวกับการที่คุณจะมีลู่ทางและก็โอกาสใหม่ๆในการที่จะหาช่องทางเงินหรือลู่ทางในการสร้างสรรค์ความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณได้สูงมากๆกันเลยทีเดียวส่วนในเรื่องความรักก็อาจจะมองข้ามไปนิดนึงนะครับเพราะว่าความรักในเดือนนี้อาจจะเป็นความรักที่ดูจืดจางอาจจะเป็นความรักที่ขัดแย้งกันสักหน่อยหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เป็นความรักถึงขั้นแตกหักหรืออาจจะถึงขั้นในเรื่องราวของการเลิกลากันหรอกครับยังสามารถประคับประคองกันไปได้อยู่ดีนั่นเอง นะครับก็ถือว่านะครับภาพรวมของชีวิตในเดือนกรกฎาคมนี้ยังเป็นภาพรวมที่ดีอยู่ถ้าไม่รวมในเรื่องของความรักเข้าไปนั่นเองครับ แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ